สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้าน 4554 Infinity Tarot ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Deck กันอีกเช่นเคยนะ กับหัวข้อที่ว่า สิ่งที่กำลังจะลงมือทำจะปังหรือจะพังมาดูกันนะคะ วันนี้มีกองคำตอบให้เลือก 2 กองนะ มีกองพี่ลูน่าและกองพี่โอปอ กับคำถามที่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำจะปังหรือจะพัง ทุกคนเลือกกองคำตอบเอาไว้ในใจนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกัน ตอนนี้ทำสมาธิเลือกกองคำตอบเอาไว้ในใจนะคะ ว่าจะเลือกเป็นพี่ลูน่าหรือพี่โอปอ ทุกคนทำสมาธิ แล้วเลือกคำตอบไว้ในใจนะคะ มาดูคำตอบกัน ดูหน้าไพ่ก่อนนะ อันนี้สำหรับคนที่เลือกพี่ลูน่า อันนี้สำหรับคนที่เลือกพี่โอปอนะคะ คนที่เลือกพี่ลูน่า พี่ลูน่าบอกว่า สิ่งที่เรากำลังจะลงมือทำ เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำเพื่อตัวเราเอง ล้วนๆเลย เราอยากแสดงให้เห็นว่าเรามีความรักในตัวเองมากๆ แล้วสิ่งที่เรากำลังจะลงมือทำนั้นน่ะนะคะ มันจะปังมากๆเลย พี่ลูน่าบอกแบบนี้นะ สำหรับคนที่เลือกพี่โอปอนะคะ พี่โอปอบอกว่า บางสิ่งบางอย่างหรือในบางครั้ง แม้เราจะหยุดนิ่งคิดตั้งสติกับมัน มันก็ยังทำให้เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกอะไรได้ เป็นอารมณ์เหมือนรักพี่เสียดายน้อง มันก็เลยทำให้สิ่งที่เรากำลังจะลงมือทำอยู่เนี่ย มันจะยังไม่ปัง มันจะพังนะ พี่โอปอบอกว่าให้เราตั้งสติอยู่นิ่งๆกับมันไปอย่างนี้ก่อนนะคะ โอเคสำหรับ Pick a Deck วันนี้กับหัวข้อที่ว่า สิ่งที่เรากำลังจะลงมือทำจะปังหรือจะพัง สรุปคำตอบนะ คนที่เลือกพี่ลูน่านะคะ บอกว่าจะปังมากๆลงมือทำได้เลยนะจ๊ะ ส่วนคนที่เลือกพี่โอปอนะ พี่โอปอบอกว่าให้หยุดนิ่งคิดดีๆก่อน ก่อนที่จะลงมือทำ เพราะว่าถ้าทำลงไปตอนนี้พังแน่ๆนะคะสำหรับ Pick a Deck วันนี้นะคะ ก็พี่หมอหวังว่าคงจะ healing ใจของทุกคนได้บ้าง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ทุกคนได้บ้างนะคะ พี่หมอบอกเสมอว่า จงให้พี่ไพ่เป็นเพียงไกด์ในการดำเนินชีวิตนะ อย่าให้พี่ไพ่เป็นตัวกำหนดชีวิตนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกครั้งนะคะ ทุกคน พี่หมอขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะรักคงจะเอ็นดูพี่หมอแบบนี้ตลอดไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย